I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ เหลือแค่แมนยูหรือเซอร์จิมคิดขายนี้ตัดปัญหากับยูฟาล่าสุดนะครับ The Independent สื่อชื่อดังของอังกฤษได้ออกมาตีข่าวว่า ในเวลานี้เซอร์จิมแรดคลิฟและกลุ่มอินีออสสปอร์ตกำลังคิดที่จะขายสโมสรนี้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ติดปัญหากับยูฟาในการที่พวกเขาเข้ามาเป็นผู้บริหารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงจะได้ทุ่มเทสมาธิทั้งหมดไปในการบริหารปีศาจแดงด้วย โดยเซอร์จิมแรดคลิฟกับกลุ่มอินีออสที่เพิ่งได้เข้ามาเป็นผู้บริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้กำลังพิจารณาที่จะขายหุ้นทั้งหมดของสโมสรนี้ตามรายงานของ The Independent สื่อชื่อดังของอังกฤษเซอร์จิมแรดคลิฟนำทีมงานของเขาเข้ามาซื้อสโมสรนี้เมื่อปี 2019 ในขณะที่ฤดูกาลก่อนเขาก็ได้เข้ามาถือหุ้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นจำนวน 27.7% พร้อมได้รับอำนาจในการบริหารงานที่เกี่ยวข้องด้านฟุตบอลอย่างเต็มที่ด้วย อย่างไรก็ตามนะครับการที่เซอร์จิมแรดคลิฟและทีมงานของเขามีหุ้นอยู่กับทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนีสมันทำให้เกิดปัญหาทันทีนะครับเพราะสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟาได้มีกฎว่าห้ามทีมที่มีเจ้าของกลุ่มเดียวกันลงเล่นในทั่วยุโรปในรายการเดียวกัน และในซีซั่นหน้าทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนีสต่างก็ได้ลงเล่นในยูฟ่ายูโรปาลีกทั้งคู่ แต่ก็ยังดีนะครับที่สุดท้ายแล้วยูฟ่ายังคงอนุมัติให้ทั้งคู่ลงเล่นในรายการยูโรปาลีกซีซั่นหน้าได้เป็นกรณีพิเศษ แต่ก็เป็นที่เชื่อกันว่าในภายภาคหน้ายูฟ่าจะไม่ผ่อนปลนในเรื่องนี้อีกต่อไปทำให้ล่าสุดสื่ออังกฤษก็ได้ออกมาบอกว่าเซอร์จิมแรดคลิฟและทีมงานของเขากำลังเล็งที่จะขายสโมสรนี้ เพื่อเป็นการเลี่ยงการผิดกฎของยูฟ่าในภายภาคหน้ารวมถึงจะได้สามารถทุ่มสมาธิทั้งหมดในการบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วย หลังจากที่เซอร์จิมแรดคลิฟชื่นชอบปีศาจแดงมาตั้งแต่เด็ก ถึงกระนั้นมันก็ติดปัญหาเหมือนกัน เพราะตอนนี้ยังไม่มีบริษัทสื่อเจ้าไหนเลยนะครับที่จะสนใจทำสัญญาเป็นผู้ถ่ายทอดเกมลีกเอิงฝรั่งเศสในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ซึ่งนั่นอาจจะส่งผลให้นี้เป็นที่สนใจของนักลงทุนน้อยลงตามไปด้วยไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับใกล้ได้ข้อสรุปแล้วรู้สัปดาห์หน้าเอริกเทนฮากได้คุมแมนยูต่อไปหรือไม่ รายงานล่าสุดจากสกายสปอร์ตได้เปิดเผยว่า กระบวนการตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายจากเซอร์จิมแรดคลิฟและอินีออสยังไม่เกิดขึ้นณเวลานี้ แต่ก็ใกล้มากแล้วนะครับ ซึ่งคาดว่าเอริกเทนฮากจะได้รู้อนาคตของตัวเองในสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอน เทนฮากทำทีมจบฤดูกาลด้วยผลงานย่ำแย่ในลีกจนจบอันดับที่ 8 แพ้ไปมากถึง 14 นัดแต่จากแชมป์ FA คัพนะครับที่มีเหนือต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้2-1 ทำให้อนาคตในทีมปีศาจแดงของกุนซือชาวดัตช์ยังคงไม่ชัดเจน ท่ามกลางการพูดถึงอนาคตของเอริกเทนฮากไปต่างๆนานาว่าสมควรจะได้ทำงานต่อในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดหรือไม่ และก็เชื่อกันว่าเซอร์จิมแรดคลิฟกำลังพิจารณาอย่างจริงจังในเรื่องนี้ หลังได้แชมป์ FA คัพกุนซือวัย 54 ปีวางแผนวันหยุดทันทีนะครับ ในขณะที่บอร์ดบริหารต้องตัดสินใจว่าจะให้เขาทำทีมต่อไปหรือไม่ ส่วนหนึ่งคือความกังวลเรื่องเงินชดเชยจำนวนมากนะครับที่ต้องจ่ายให้กับเอริกเทนฮากจำนวน 9 ล้านปอนด์ในกรณีที่ทีมปีศาจแดงตัดสินใจปลดเทนฮากโดยรายงานล่าสุดจากสกายสปอร์ตได้ระบุว่า ตอนนี้กระบวนการตรวจสอบได้ดำเนินมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว และน่าจะมีการประกาศให้ทราบกันในสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอน ซึ่งสกายสปอร์ตได้รายงานเมื่อเดือนพฤษภาคมด้วยว่า ชื่อของแกเรตเซาเกตถูกพูดถึงความเป็นไปได้ในการเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่เขายังไม่สนใจที่จะมีส่วนร่วมในการสนทนาใด ๆ ที่ไม่เกี่ยวกับงานของเขาในฐานะกุนซือทีมชาติอังกฤษ โดยแกเรตเซาเกตมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเซอร์เดฟเบลฟอร์ดผู้อำนวยการกีฬาของอีเนออสและเขาก็เคยทำงานอย่างใกล้ชิดกันใน FA ร่วมกับแดนเอสเวิร์ดว่าที่ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แค่มีข่าวว่าจะเอาแกเรตเซาเกตเท่านั้นนะครับยังโดนล้อขนาดนี้ ถ้าได้มาคุมทีมจริงๆจะโดนขนาดไหน ซึ่งจะเห็นได้ว่าตอนแรกพวกพี่ๆก็ save เอริกเทนฮากนะครับตอนนี้ล่อจะให้ปลดซะแล้ว โดยอีกรายงานจากฟราบิซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวชื่อดังชาวอิตาลีได้เผยผ่านเดอะยูไนเต็ดสแตนว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้พูดคุยเป็นการส่วนตัวกับโทมัสทูเคิลอีกครั้งในสัปดาห์นี้ โดยโทมัสทูเคิลไม่ใช่ผู้สมัครเพียงคนเดียวในกรณีที่เอริกเทนฮากถูกไล่ออก ซึ่งสโมสรยังคงต้องใช้เวลาในการตัดสินใจ ก็จะเห็นได้ว่าในช่วง 2 สัปดาห์มานี้ข่าวออกมาทรงนี้ตลอดนะครับ มีการพูดคุยแต่สุดท้ายก็ไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้า ซึ่งแอดมินคิดว่าประเด็นตอนนี้คือแฟนๆต้องการรู้ว่าจะปลดหรือให้โอกาสเอริกเทนฮากต่อ คือประเด็นที่สำคัญที่สุดนะครับจะได้ชัดเจนกันสักที ซึ่งถ้าออกแนวคุยกับทูเคิลเล็งพอร์ตกำลังเจรจากับเดเซบี้วนลูปอยู่ตรงนี้สุดท้ายแล้วได้แกเรตเซาเกตมาคุมแมนยูนี่จะฮาเลยนะครับแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไร สุดท้ายแล้วเอริกเทนฮากจะได้คุมทีมต่อไปหรือไม่ หรือว่าถ้าปลดจริงๆจะได้ใครเข้ามาเป็นกุนซือคนต่อไป ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับแต่ส่วนตัวแอดมินคิดว่าไม่น่าจะได้ไปต่อนะครับเพราะเวลาล่วงเลยมาขนาดนี้แล้วและถ้าหากตัวเลือกกุนซือมีแค่นี้จริงๆส่วนตัวแอดมินมองว่าทูเคิลน่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับหรือเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงคิดอย่างไรลองเม้นเข้ามาพูดคุยกันดูนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับถือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูยังสนตูรามคนน้องค่าตัวสุดถูก 20 ล้านยูโรและโตดิโบ 2 ดิวลวดมีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงสนใจเคเฟนตูรามกองกลางตัวรับของนีซนะครับตามรายงานของเลอกิฟสื่อชื่อดังเมืองน้ำหอมเคเฟนตูรามมิดฟิลด์วัย 23 ปีตัดสินใจอยู่กับนีซในฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ด้วยปัญหาสภาพร่างกายที่ถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานสลับไปมาส่งผลให้ตูรามได้ลงเล่นเพียง 29 นัดจากทุกรายการเท่านั้นนะครับและทำไปได้ 1 ประตูกับ 1 แอสซิสต์อย่างไรก็ตามนะครับเลอกิฟสื่อชื่อดังได้เปิดเผยว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงให้ความสนใจกองหลังชาวฝรั่งเศสรายนี้และตลาดหน้าร้อนรอบนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับในการเจรจาเพราะนักเตะเหลือสัญญาเพียงแค่ 1 ปีเท่านั้นนอกจากนี้สื่อแดนน้ำหอมได้ระบุต่อไปว่าสโมสรนี้พร้อมที่จะปล่อยตูรามในราคาเพียงแค่ 20-30 ล้านยูโรเท่านั้นทำให้ในเวลานี้หลายสโมสรกำลังประเมินสถานการณ์อย่างถี่ถ้วนด้วยการที่ทีมปีศาจแดงมีอินีออสเป็นผู้ถือหุ้นและยังเป็นเจ้าของสโมสรนี้นะครับส่งผลให้ได้เปรียบมากกว่าทีมอื่นๆโดยทางด้านเอซีมิลานและม้าลายจูเวนตุสพร้อมลงสนามแข่งแต่ด้วยปัจจัยข้างต้นทำให้ทีมปีศาจแดงถือไพ่เหนือกว่าโดยมีรายงานว่ายูไนเต็ดพร้อมยกระดับล่าตัวตูรามแบบจริงจังนะครับเพราะเนื่องจากพวกเขามีความได้เปรียบคู่แข่งเป็นอย่างมากเนื่องจากเซอร์จิมแรดคลิฟผู้เป็นเจ้าของทั้งสองสโมสรจะทำให้การเจรจาไม่ใช่เรื่องยากนอกจากตูรามแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จำเป็นที่จะต้องเร่งเดินดีลของชองแคลโตดีโบหลังมีรายงานว่าในเวลานี้ทีมปีศาจแดงต้องเจอคู่แข่งกับการซื้อตัวชองแคลโตดิโบกองหลังของนีซร่วมทีมเพียบจากรายงานของเลอกิฟสื่อชื่อดังของฝรั่งเศสนะครับโดยก่อนหน้านี้เอริกเทนฮากนายใหญ่ของทีมปีศาจแดงออกมาพูดก่อนหน้านี้ว่าการเสริมทีมในตำแหน่งเซนเตอร์ในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้คือความสำคัญระดับต้นๆแม้ว่าเรื่องอนาคตของเอริกเทนฮากยังอยู่ในความไม่แน่นอนก็ตามอย่างไรก็ตามทางสื่อแดนน้ำหอมได้ระบุว่านอกจากยูไนเต็ดแล้วทางท็อตแนมฮอสเปอร์และแอสตันวิลล่าคู่แข่งร่วมลีกก็แสดงความสนใจโตดิโบเช่นเดียวกันโดยทางด้านอูไนเอมิลี่หวังที่จะเสริมความแข็งแกร่งไว้สู้ศึกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า แต่มีรายงานว่าทางเซอร์จิมแรดคลิฟมีคำสั่งห้ามปล่อยตัวโตดิโบให้กับทีมในพรีเมียร์ลีกและต้องการเก็บโตดิโบไว้ให้ปีศาจแดงเท่านั้น นอกจากนี้นะครับยังมีรายงานว่าสโมสรใหญ่อย่างแอตเลติโกมาดริดและนาโปลีนะครับที่สนใจอยู่ด้วยเช่นกัน โดยคาดว่าค่าตัวของโตดิโบจะอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านยูโรเท่านั้น ซึ่งมีรายงานว่าทีมปีศาจแดงอาจจะปิดดีลคว้าตัว 2 แข้งจากสโมสรนี้ทั้งตูรามและโตดิโบ ในราคาสุดถูกนะครับรวมกันไม่เกิน 50 ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์นี้ ถ้าได้ 2 แข้งไม่เกิน 50 ล้านยูโรแบบนี้ส่วนตัวแอดมินมองว่าแจ่มเลยนะครับเพราะเนื่องจากนักเตะยังมีอายุน้อยนะครับสามารถพัฒนาได้อีกไกล ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับอาร์เซนอลชนแมนยูแย่งสตาร์มาดริดเสริมทัพแนวรุกล่าสุดนะครับมีรายงานว่าอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจบราฮิมดีอาร์สมิดฟิลด์ตัวรุกของเรอัลมาดริดนะครับหลังจากที่นักเตะพร้อมเปิดโอกาสย้ายทีมในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ตามรายงานล่าสุดของสปอร์ตสื่อชื่อดังของสเปนได้เปิดเผยว่าในเวลานี้2ทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างกำลังให้ความสนใจบาฮิมดีอาร์ตแนวรุกของเรอัลมาดริดในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้โดยทางด้านเดอะกันเนอร์ได้เปิดการเจรจากับทัพราชันชุดขาวไปแล้วเมื่อเดือนก่อนถึงความเป็นไปได้นะครับที่จะดึงอดีตเด็กปั้นของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมและตอนนี้มีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ามาอยู่ในการแข่งขันด้วยเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบาฮิมดีอาร์ตนั้นเปิดโอกาสที่จะย้ายทีมในช่วงหน้าร้อนนี้หลังจากที่มาดริดจัดเซ็นสัญญา2แนวรุกตัวใหม่อย่างคิลิยันเอ็มบัปเป้และเอนดริกเข้ามาร่วมทีมซึ่งจะทำให้การแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งในทีมเข้มข้นมากยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับทั้งอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะต้องพิจารณากันอย่างถี่ถ้วนเนื่องจากว่าดาวยิงวัย 24 ปีรายนี้นั้นยังเหลือสัญญาจนถึงปี 2027 และมีค่าฉีกสัญญาสูงถึง 65 ล้านปอนด์เลยทีเดียวและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายนะครับของวันที่ 8 มิถุนายนขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ
And I've been the same way since high school. I look shorty right in her brown eyes. She about to take a trip to cloud nine. I'm the man, baby. I get the crowd.